ฝึกเริ่มต้นโดยการยกรากเอง เป็นต้นที่เพาะเมล็ดนะคะ ได้เมล็ดมาเพาะแล้วก็ค่อยๆดึง ดึงโคนขึ้น ยกรากไปก่อน ช่วงเดือนเมษาค่ะ ยกรากไปแล้ว แล้วก็ดอก หมดแล้วด้วย ตอนนี้ดอกร่วงไปหมดค่ะ ต้นนี้มันเหมือนกับผึ้งค่ะ เหมือนกับเป็นผึ้งน้อย เราก็เลยตั้งให้ว่าเป็นชวนชมผึ้งน้อยค่ะ เรียนรู้ไปด้วย ดู YouTube จากช่องอื่นๆ แล้วมาประยุกต์ใช้กับพืชของของตนเองค่ะ ก็ได้ผลนะคะ เปลี่ยนจากความชอบมาเป็นความใช่ค่ะ เราก็มีหลายต้นนะคะ บางต้นก็ใครมาเห็นเขาชอบขอไปเราก็ให้ค่ะ เพราะว่าเราส่วนมากเราไม่ได้ซื้อ แต่ต้นที่เราจะไปยกให้ท่านผู้ชมดูนี่ คือต้นที่เราซื้อค่ะ ซื้อมาค่ะ เราไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่คือต้นชวนชมที่เราได้ทำการยกรากไปเมื่อวานนี้แล้วนะคะ เป็นต้นชวนชมที่เราได้ซื้อมาค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ หรือไว้อยู่บ้านอยู่แล้วค่ะ แต่ยังไม่ยกราก วันนี้เราจะพามาแนะนำวิธีการยกราก ชวนชมอายุเจ็ดเดือนค่ะ ต้นโตแล้วกระถางเล็ก ต้องการเปลี่ยนกระถางใบใหญ่ๆค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ กระถางดำ ดินปลูก ฮอร์โมนไข่ นำกระถางชวนชมลงแช่น้ำเพื่อต้องการให้ดินชุ่ม นี่คือดินค่ะ ผสมด้วยฮอร์โมนไข่ค่ะ กะเอาประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าดินให้เข้ากันค่ะขั้นตอนต่อไปยกกระถางชวนชมที่เราแช่น้ำไว้ค่ะ เพื่อที่จะถอดรากออกมาค่ะ มันจะได้ง่ายค่ะ ล้างน้ำเพื่อให้เศษดิน ที่เกาะติดกับรากหลุดออกค่ะจะได้ดูรากชวนชมได้ง่ายๆขึ้น ค่ะง่ายๆค่ะ จากนั้นเราก็มาดูรากที่เราไม่ต้องการตกแต่งออกค่ะ เพราะว่าเราต้องการที่จะโชว์รากค่ะ ค่ะ รากที่เราจะเอาไว้นะคะมีหนึ่ง ตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อนค่ะมีสองมีสามมีสี่ มีห้ามีหก แถวนี้ค่ะตัวที่ไม่ต้องการก็คือตัวนี้ตัดออกค่ะเราจะตัดออกอันนี้เราก็จะตัดออกเอาออก อันนี้เราก็เอา เอาออกค่ะ เอาออกง่ายๆค่ะ ต่อไปใช้มีด
อันนี้เอาออกนะคะ
เฉือน ตัดบริเวณรากออกนะคะลักษณะของการเฉือนนี่ใบมีดต้องแนบกับลำรากเดิมค่ะอย่างที่เห็นนี่ค่ะ ค่ะแล้วก็ค่อยๆ กรีดออกค่ะ
ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากตัดรากไปแล้วที่เหลือก็คือให้มันเจริญเติบโต ทีนี้ต่อไปเรามาเตรียมดินค่ะ เตรียมดินเราจะเอาดินประมาณนี้นะคะ ทุกคนน่าจะเห็นนะคะ แล้วก็เอารากพืชเราตั้งลงไปประมาณแบบนี้แหละค่ะ จากนั้นก็เอาดินใส่ค่ะ ดินใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ รดน้ำค่ะ รดน้ำพอน้ำมันยุบตัวลงไปดินเราก็ จะแน่ยึดรากมันไว้เหมือนเดิมค่ะไม่ต้องไปกดไปทับไปอะไรค่ะส่วนรากนี้ค่ะไม่อยากให้มัน อันนี้คือเราไม่อยากให้มันติดกันนะคะ เราจะทำลักษณะนี้ค่ะ ให้มันออกไปนอกๆเราจะทำอย่างนี้ไว้ อ่าตึงไว้ก่อน ค่ะ ง่ายพอทำกันได้ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการยกราก เปลี่ยนกระถางให้กับชวนชมของเราค่ะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์หรือมีข้อผิดพลาดประการใด ผู้ทางผู้จัดทำขอน้อมรับและพร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามทางช่องน้ำมนต์คนสกลมาโดยตลอดค่ะ